<laughs>
กราบสมณะ กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปเจ้าค่ะ เจริญธรรมญาติธรรมค่ะวันนี้จะมารายงาน ผลการปฏิบัติของหลักสี่ให้ไม่หกนะเจ้าค่ะ เมื่อวานได้ได้ฟังเอ่อ เมื่อฟังเมื่อวานฟังนะคะก็เลยเพื่อนก็ เข้าไม่ทันนะเจ้าค่ะก็เลยแต่เพื่อนก็ส่งหลักมาให้นะเจ้าค่ะก็เลยปฏิบัติวันนั้นเลยเจ้าค่ะทีนี้ผลของการปฏิบัตินะเจ้าค่ะ ก็ทำตามที่สี่ หกเลยนะคะ ก็ รู้สึกปฏิบัติแล้วอ่ะมันสามารถ กินมื้อเดียวได้นะเจ้าค่ะมันนิ่ง นิ่งนะคะก็คือก็ไปช่วยพ่อบ้าน พอดีปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะพ่อบ้านก็ไปอยู่สวนแล้วนะคะเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันนะเจ้าค่ะก็ ก็ก็ปฏิบัติคงจะปฏิบัติเป็นผลดีนะคะท่านก็ไปอยู่สวนแล้วแล้วก็แยกกันอยู่แต่ว่า ก็ยังนึกถึงนะคะว่าเราก็ยังทำต้องทำหน้าที่ เป็นคนดูแลเขาอยู่นะเจ้าค่ะก็ก็ไปเมื่อวานก็ไปช่วยเขา เอ่อ จัดการบ้านนะคะที่สวนทีนี้เสร็จแล้วในระหว่างที่เราไม่ได้กินอาหารเลยนะเจ้าค่ะก็รู้สึกเราก็นึกถึงที่บอกพร้อมให้เวลาเริ่มแรกก็ให้เวลาแล้วก็พร้อมเข้าใจและให้อภัยอย่างเงี้ยก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะผลปรากฏว่า ไม่รู้สึกหิวข้าวอะไรเลยเจ้าค่ะทุกครั้งมันจะ มันจะวุ่นวายมันจะมีความคิดแต่อยากจะกินตลอดเวลาเลยนะคะทีนี้ก็มาถึงบ้านก็ลองลองฝึกดูว่า เออมันก็อยู่ได้นะเจ้าค่ะสี่โมงเย็น ก็มาถึงก็รู้สึกหิวตอนสี่โมงเย็นนะเจ้าค่ะก็ทำกับข้าวก็เลยผัดธรรมดาก็คือผัดวุ้นเส้น ใส่เกลือแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเหมือนว่าทบตัวเองก็ยัง ยังอยากกินอ่าอะไรนะคะเขาเรียกผัดกะเพราราดข้าวนะเจ้าค่ะแต่เราก็เห็นว่ามันเป็นแค่ถั่ว ไม่ไม่กี่อย่างก็โอเคอายอมนี่เสร็จแล้วทานอิ่มเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะพอดีเรื่องหมูกระทะอีกเจ้าค่ะ อ่าน้องน้องสะใภ้เนี่ยค่ะเขาเขาทำหมูกระทะเลยเจ้าค่ะนี่เสร็จแล้วเขาก็ให้โยมเนี่ยไปซื้อ เอ่อให้ไปซื้อ เขาเรียกอะไรคะหมูอ่ะไม่ค่อยได้ทานก็เลยนึกไม่ค่อยออกไอ้ไอ้ หมูนะคะหมูหมูหมูสไลด์นะเจ้าค่ะ ทีนี้ก็ก็เลยก็ไปซื้อให้เขานะคะเราก็คิดว่าเออ
อืม อืม
เราเราเรา ตัวเองคิดว่าเฮ้ยมันเป็นวิบากของเราไม่เป็นไรเพราะเราเคยกินหมูกระทะเราเคยอยู่กับเขาเราก็ไปไปซื้อให้นะเจ้าค่ะพวกนั้นยังบอกว่าอุ้ยอย่าไปให้ป้าตาไปซื้อนะไปซื้อได้ไงเราแต่ทีนี้เสร็จแล้ว เขาใช้นะเจ้าค่ะเราก็เลยตรวจตัวเองนะเจ้าค่ะว่าเฮ้ยเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเหมือนเมื่อก่อนนะคะไม่ซื้อเลยไม่ต้องเธอไม่ต้องมาใช้ฉันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็เลยเสร็จแล้วจะเรียนถามนะเจ้าค่ะว่าอย่างเงี้ยเราปฏิบัติ ถูกไหมเจ้าค่ะที่ไปซื้อให้ให้เขานะเจ้าค่ะ
ก็ โยมที่กินมื้อเดียวได้เนี่ย น่าจะเพราะว่าพลังงานมันไม่รั่วเนาะ รั่วไปทางปากไง
อืม
แล้วก็ใจเรา
ค่ะ
<laughs> ที่มันอึดอัดขัดเคืองไม่ได้ดังใจอะไรพวกนี้นะอืมแล้วนี่เราเราจะต้องไปซื้อเนื้อสัตว์ให้เขากินเขาใช้เรา ถ้าเราอยู่ในฐานะที่เป็นแม่บ้าน ถ้าไม่ใช้อาจจะถูกอะไรอ่ะถูกไม้หวดหรือเปล่า <laughs> หรือถูก
อืม
อ่าเราก็อยู่ในฐานะก็ต้องอ่ายอมไปก่อนนะยอมไม่มีอะไรดีกว่าการยอม เราไม่ได้จะกินด้วยเราไปใช้ให้เขาก็เป็นส่วนวิบากก็ มันก็ต้องยอมรับอะนะไม่ว่า
เจ้าค่ะ
ไม่ให้เกิดเรื่องแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ เอ่อเราก็ควรจะหาวิธีออกจากจุดนั้น นะ
อืม
เป็นเราไม่ไปทำงานร่วมกินร่วมกับเขา นะหรือว่าหาวิธีที่เราจะปลอดจากตรงนั้นได้
เจ้าค่ะ
อันเบื้องต้นถึงบอกว่าต้องมีหมู่ที่ดี เป็นเป็นหมู่บัณฑิตหรือว่า ไม่คบคนที่เขา ต้องต้องทำให้เราต้องผิดศีลอะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันเลี่ยงไม่ได้เนาะเราอยู่ในหมู่บ้านเขาก็ต้องรับวิบากไปแต่ใจเราก็
อืม
ต้องทำใจอะนะ
เจ้าค่ะ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ทำใจได้เพิ่มขึ้นแต่ก่อน <coughs> ไม่ไม่ยอมอึดอัด
เจ้าค่ะ
มีเรื่องไหมล่ะเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นี่
<laughs> มีเรื่องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้เจ้าค่ะคือน้องคนนี้นะคะตั้งแต่ตอนที่ปฏิบัติธรรมไปพวทใหม่ๆนะเจ้าค่ะท่านก็จะคอยมาดูแลครอบครัวเรานะเจ้าค่ะตอนที่ที่โยมไม่อยู่นะเจ้าค่ะท่านก็เอากับข้าวกับปลามาดูแลครอบครัวเรานะเจ้าค่ะเพราะว่าเป็นพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนะเจ้าค่ะทีนี้เสร็จแล้วมันเป็นลักษณะของเหมือนกันว่ามันเป็นลักษณะเหมือนบุญคุณนะเจ้าค่ะคือเราไม่เราไม่เราไม่กินจริงแต่ว่าเขาใช้นะเจ้าค่ะโยมก็ใช้ลักษณะของคิดถึงปฏิบัติว่ายอมคือเราต้องรับวิบากเพราะเมื่อก่อนเราก็ยังไปกินเนื้อสัตว์แต่ก็ได้พิจารณาว่าเออต่อไปเนี้ยเราเราตั้งศีลแล้วนะต่อไปเราจะไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์จะไม่กินเนื้อสัตว์ตลอดทุกภพทุกชาติอันนี้อธิษฐานในใจนะเจ้าค่ะแล้วก็อันนี้ก็ยอมรับวิบากในสิ่งที่เราเคยทำมานะเจ้าค่ะแต่ก็ยินดีนะคะเพราะว่าไม่ก็ประมาณนี้เท่านี้ก็ก็เรายังยังไม่สามารถที่จะออกได้นะใช่ไหมเจ้าค่ะก็ต้องยอมปฏิบัติอยู่เพื่อไม่ให้เกิดวิวาทะหรือ
ก็ ก็ก็ก็ไม่เลิกที่จะหาวิธีเช่นเราก็อาจจะบอกตรงๆว่าอ่ะ เรา รู้สึกว่าเรา ไม่รู้สึกไม่ดีอ่ะที่ได้ไปซื้อก็บอกเขาตรงๆก็ได้
อืม
นะเราเออ เราถือศีลแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาตรงๆหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออมีอย่างอื่นได้ไหมแทนถ้าเราจะแทนไอ้อะไรนะหมูเจมีหมูเจมีปลาเจได้ไหม
อืม
ลองดูไหม
อืม
ก็ก็แล้วแต่ศิลปะวิธีตรงนี้นะ <coughs> ถ้ามัน เดี๋ยวเขาเขาก็คือให้เขาเข้าใจอ่ะ <laughs> ว่าเราเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอาตมานะอาตมาก็จะบอกตรงๆ อาตมา คิดว่าโยมคงมีมีความรู้สึกมากกว่านั้นมันมีอะไรหลายอย่างคือภาวะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พอถึงจุดจุดนั้นเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันหรอก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเกรงใจนะเจ้าค่ะเพราะว่าเขาดีกับเราเขามีบุญคุณต่อเรานะคะเจ้าค่ะอีตรงนี้มัน
ก็เลย อืม
มัน มันเป็นความยึดที่ ก็หาทางออกไม่ได้เหมือนเจ้ากันนะคะเพราะว่าเหมือนว่าเขาเราจนอะไรประมาณที่ก็ก็ก็คิดไปทั่วนะคะว่าเราเขาให้มีอะไรก็ให้เราอย่างเงี้ยเรามันคิดยากนะเจ้าค่ะก็เลยก็ก็ ก็มันก็ออกยากนะเจ้าค่ะ
มันมีมันมีมันมีกรณีหนึ่งเหมือนกันที่
พอดี ค่ะ
แต่ก่อนอาตมาก็คุยกับโยมมีโยมคนหนึ่งเขาจะต้องช่วย คนคนนี้ ที่แต่ก่อนเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นคนรวย แล้วเขาก็ให้เงินหรือให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวเขาตอนหลังเนี่ย คนคนนี้เขาใช้เงินผลาญหรืออะไรอย่างเงี้ยจนเงินทรัพย์สมบัติที่มีหลายสิบล้านเนี่ยหมดเลย จนเขาเนี่ย เรียกว่าต้องเข้าโรงพยาบาล บ้าเลยสติไม่ค่อยดีเลย แต่ครอบครัวนี้ที่เคยได้รับความช่วยเหลือก็เลยช่วยเขาแต่ช่วยเนี่ย บ้านตัวเองก็เดือดร้อนก็ไม่ค่อยมีฐานะ แล้วก็บ้านตัวเองเนี่ยมันก็มีแม่ต้องดูแลมีคนอื่นต้องดูแลอีกสุดท้ายคนที่เราเขาช่วยเนี่ยเขาต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็กลับออกมาไม่มีที่อยู่เขาก็คิดจะช่วยเหลือ ก็เลยถามว่าโอ้บ้านเราก็ลำบากอยู่ละต้องไปช่วยเขาอีก อย่างนี้มันจะดีไหม ไม่ว่าเออ การที่เราช่วยเขาเนี่ยถ้าเราช่วยด้วยเงิน หรือช่วยให้ให้อะไรให้วัตถุหรือไม่ได้ใช้แรงงานก็ตามแต่เขาเนี่ยยังเป็นคนที่ล้างผลาญสมบัติเหมือนเก่านิสัยไม่ดีเหมือนเก่า เราช่วยได้เงินวัตถุเท่าไหร่เหมือนกับถมลงไปใน ในพื้นที่ว่างในทะเลเอาดินเอาทรายไปถมในทะเลถมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มหรอก นะแล้วเราก็เสียเวลาเปล่าด้วยถ้าคิดว่าถ้าสามารถใช้เงื่อนไขหรือใช้วิธีช่วยให้เขาเนี่ย สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ถือศีลขึ้นมาได้ อันนี้น่าจะช่วยช่วยดีกว่า นะ สมมติเรามีบุญคุณกับใครเอ้ยเราได้รับบุญคุณกับใครก็ตามเนี่ยเป็นวัตถุหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าจะช่วยเขาคืนเนี่ยอย่างเราเราเป็นเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่เนี่ยพุทธเจ้ายังตรัสเลยว่าถึงเธอจะ ใช้คืนพ่อแม่ยังไงเอาพ่อแม่เนี่ยมานั่งบนบ่าเลยนะตลอดเวลา ให้ขี้ให้เยี่ยวบนนี้ ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กินลำแบกไปตลอดชีวิตเลยเนี่ย ก็ยังไม่เท่าเธอสามารถทำให้พ่อแม่เนี่ยมาถือศีล มีอานิสงส์จากการถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นอริยทรัพย์แท้ที่ติดตัวเข้าไปเนี่ยดีกว่า นั้นการที่โยมปฏิบัติศีลเนี่ยแล้วได้ผลอานิสงส์ของศีลจะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย ทรัพย์สมบัติอะไรหรือบุญคุณอะไรหรืออะไรก็ไม่ดีเท่ากับการได้มีศีลประจำชีวิต ดังนั้นการที่โยมยืนหยัดยืนยันถือศีลในบ้าน แม้ว่าเขาจะมีบุญคุณยังไงเรื่องวัตถุนะแล้วเราจะช่วยเขาเนี่ยการช่วยที่ดีสุดคือทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเราถือศีลปฏิบัติเอาจริงเอาจัง แล้วเขาก็จะจะรู้เลยว่าเราเป็นคนยังไง แล้วส่วนเขาจะช่วยเขาไม่ได้นี่เป็นศิลปะละ โยมอาจจะได้โอกาสช่วยเขาวันใดวันหนึ่ง นะอันนี้เราก็จะไม่ตะขิดตะขวงหรอกว่าเราจะต้องโอ้เป็นหนี้บุญคุณเพราะเรารู้ว่าการใช้หนี้บุญคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่วัตถุอย่างเดียว อันนี้ก็เติมให้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ
อ่ะสาธุ